สวัสดีค่ะพี่ๆคณะเองค่ะ วันนี้คณะจะพาพี่ๆไปดูคณะที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ฟาร์มหมีอ้วนค่ะ
ไปเข็นไปเลย
พอถึงเวลาครูทุนก็มาใส่ safety ให้ค่ะ ตอนเล่นปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
เคยัง
มาถึงก็มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อันนี้หนูลืมเปิดสตินะคะ ตอนเริ่มมาสนุกมากเลยค่ะ แต่รอบแรกหนูล้ม มาเริ่มกันใหม่ค่ะ ส่งกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
นั่นแหละกดเลยเลี้ยวกดเลี้ยว
รอบนี้กดเลี้ยวผ่านแล้วค่ะ เย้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  บอสติกก็จะเรียนประมาณนี้ค่ะ